ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพคะย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและอ้างว่าเข้ามาเพื่อปราบปรามการทุจริต ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้ประกาศนโยบายเร่งด่วน สิบสอง ข้อ หนึ่งในนั้นคือนโยบายเร่งด่วนข้อที่ แปด การแก้ไขปัญหาการทุจริต เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ วันนี้ดิฉันจะขอใช้สิทธิ์ในการอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อทวงถามว่า นโยบายเร่งด่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่พลเอกประยุทธ์ได้แถลงเอาไว้และย้ำด้วยการประกาศให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติวันนี้ท่านยังจะยึดถือปฏิบัติในการปราบปรามอย่างเคร่งครัดอยู่หรือไม่ ถ้าคนที่ไปเกี่ยวพันกับการทุจริตเป็นบุคคลในเครือญาติของท่าน ท่านจะยังกล้าใช้อำนาจตามกฎหมายดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับคนในครอบครัวของท่านหรือไม่